ริมถนนพหลโยธิน รถไฟไทยวันนี้ บ่ายๆนะครับ พามาเที่ยว RB144 ปรับแบบนะครับ RB144 บ้านร้อง ติดต่อชนแดน อำเภองาวลำปาง อยู่เขตอำเภองาว ปรับแบบ RB144 เสา31ต้น ได้ไป19ต้นแล้ว พามา ชมวิว เสาสูง RB144 เราปรับเบอร์14กันนะครับ พาเพื่อนๆเลาะ อัปเดต 4,000 ชั่วโมง ได้ไปแล้ว 3,200 นะครับ ขอบคุณกำลังใจ จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจแอดมิน RB144 เสา31ต้น พยายามอัปเดตได้19ต้นนะครับเบอร์19อยู่ หน้า ข้ามถนนยกรถไฟข้ามไปพหลโยธินข้ามสายไฟ ครับ ทำให้ยกเสาสูงขึ้น ขาดอีกเท่าไหร่11ต้น12ต้น ใช่ไหม31 31 29 20 22ต้น ใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานเสาสูง ก็จะได้แต่ละสเต็ป เทเสร็จพอบ่มปูน4 วัน 5 วันแกะแบบก็ ให้ระดับแล้วก็มาปูเหล็ก แต่ปิ้นก็ไล่หล่อมาด้วยนะครับ ลูกที่6ก็ กำลังหล่อหัวปิ้นอยู่ ครับเทหัวปิ้นไปด้วยเลยนะครับเสร็จแล้วเสาสูงนะครับเสร็จปุ๊บก็เทหัวปิ้นเลย อัปเดตไป ตามบ่ายๆ ฮอตนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับเพื่อนที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็คอมเมนต์ ที่ชม ก็พาเพื่อนเลาะไปนะครับ ลงคลิปยาวๆไปดัน 4,000 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ให้กำลังใจ เข้ามา คำแนะนำในการทำคลิป มนถ่ายเลยไหม มา เอียงซ้ายนะครับ
ก็ต่อยมาก
น้ำมนต์ได้แล้ว ใช้เครนที่บูมยาวๆนะครับ ใช้เครนตัวใหญ่ เสาสูง 15 เมตรขึ้นไป ใช้เครนตัวใหญ่ ใช้เครนตัวใหญ่ เวลา ชูแขนขึ้นมันได้สูง ตัวเล็กเข้าไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับ 31 ต้น ได้ไป19ต้น นานนะครับไม่นานใช้เวลา เราอยู่นี่ก็เป็นปีละนะครับ ปีกว่าละนะครับ ก็ได้9ต้นเนี่ย เราก็ไป ที่136เสร็จหมดนะครับ136เสร็จไปแล้วก็แขวนคาน ครับเราปิดจ็อบกันที่ RB144 นะครับ 144 อัดกันมา วันละ10งานวันละ12งานหลายวันละเป็นอาทิตย์ วันนี้ก็เลย งานเบาหน่อย ครับ วันนี้มี 3-4 งานครับถือว่า เร่งทำกันไว้ นานเป็นอาทิตย์ งาน ตกค้างบ้าง งานหน้างานยัง ไม่เสร็จ มีใบ request มา หน้างานไม่เสร็จ ก็ ต้องเลื่อนไป ก็เลยทำให้งานมันสะสม วันละ10 กว่างาน ก็ประมาณนี้นะครับ RB144 นะครับบ้านร้อง นะครับ แล้วก็อยู่กันต่อไปนะครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ครับขอบคุณในความกรุณาปราณีจาก เพื่อนพี่น้องๆทำให้กำลังใจ นะครับแอดมินก็พยายามเสนอ ข่าวๆเกี่ยวกับรถไฟทางคู่ ให้เพื่อนๆได้ชม ทุกวันนะครับทุกวันอัพคลิปกันทุกวัน นะครับอัพ 4,000 ชั่วโมง ได้ไป 3,000 ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้อะไรสักอย่างนะครับแอดมินก็ไม่ค่อยเข้าใจ ต้องพยายามไปไล่ดู ยูทูบเบอร์ที่เขา เก่าๆนะครับเราก็ จะไปต่อแนวไหนทางไหน แอดมินทำคลิปมา3 เดือนนะครับทำคลิปมา3 เดือน ติดตามก็มาจาก หลายๆท่านนะครับที่มาเข้ามาสนับสนุน จาก TikTok บ้างจากเฟซบ้างเข้ามาให้กำลังใจ การ Subscribe ก็เลย ภายในเวลา3 เดือน แต่ 4,000 ชั่วโมงนี้ก็คิดไปอีกสักเดือนนึงน่าจะได้อยู่ ปลายธันวาน่าจะได้อยู่ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจดัน 4,000 ชั่วโมงให้แอดมินด้วย ครับ ปิดจ็อบนะครับวันนี้ นะครับปรับแบบ ปรับหัวเสาเบอร์ 14นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ จุดนี้มีเงินใช้ เฮงๆรวยๆมีความสุข ใน จะเกิดในวันจะขึ้นปีใหม่นี้ ใกล้ปีใหม่แล้ว ครับวันที่2ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากัน สวัสดีครับ